บ้านโอปาโอมาอยู่ชั้น2ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนอยู่ชั้นล่าง Everybody happy
Hallo.
เช็ดเท้า
Je voetjes afkuisen.
What โอป้า
Ja, de voetjes afkuisen, hè.
ข้างล่างก็เป็นสวนผักนะคะข้าวไว้ให้คนแก่ เขาได้ปลูกผงปลูกผักกัน
Nee, kijk.
ก็ <laughs> เช็ดเช็ด
Wat geef je? Dat zijn lollies.
นี่ห้องครัวใหม่หมดเลยนะคะเลิศมากสวย ตอนนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นที่จับสำหรับคนแก่เด้อนี่เห็นไหมสวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ก็นั่งอยู่ในรถกับ2แสบอัดกันเป็นปลากระป๋องเลย วันนี้เรามีนัดกับโอป้านะคะ โอป้าก็คือคุณตาของ2แสบนะคะ จะพาไปอีเกีย เสร็จจากอีเกียนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบ้านคุณปู่คุณย่าทุกซอกทุกมุมเลย คุณปู่กับคุณย่าใส่อยู่ที่อพาร์ตเมนต์บ้านพักคนชรานะคะ แม่ก็ขออนุญาตคุณปู่แล้วเนาะ คุณปู่ก็อนุญาตให้เราไปถ่ายวิดีโอได้ฮัลโหลข้างนอกฝนตกนะคะ ฝนตกตอนนี้ติ๊กติ๊กติ๊กวาดรูปสิฟิน ฝนตก โอป้ามาแล้วนะคะ เราจะไปอีเกีย เอาขนม ไม่เอา เอาไหม
Wel één.
เออ เอามา
Deze kleine.
เอา
Kleine. Deze voor jou.
Hello everybody.
ฮัลโหลโอป้า
Is everybody happy?
Everybody happy.
Hello.
High five. เอ้ยเอ้ย
Ja, maar dat kerkje, dat hebben wij al, hè.
ซักอันนี้
Ja.
เว
Ja, pak hier €2, pak hem dan, hè.
ซื้อไหมซื้อนะ Is that for man บิ๊กก็เลย
Niet zo.
เย้เอาป้าให้ซื้อ2 ยูโร <laughs> โอ้โหได้รับหน้าที่ถือ
Wat is zo?
เอาไม้แข็งแรงจังเลย
Ja, wat 1, 2, 3.
ไปเอมิลี่ไป ดินนันบัม
Vier
ฟิน
lang, ja.
ดิดกันดิดกันก็ได้ฟินกัม เอมิลี่กัน ไป ถึงแล้วนะคะ บ้านโอปา เดี๋ยวเราไปดูบ้านโอปาโอมากันเนาะ
Is voor mensen
อ่ะ
die nog zelf iets kunnen doen. Hè? Als je niks niet meer kunt doen, dan moet je naar hiernaast gaan.
คุณแอนนี่เขาบอกว่าเป็นที่สำหรับคนแก่ก็คือที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ตึกตรงเนี้ยตึกอีกตึกนึงจะอยู่ตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นตึกที่แบบช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่อีกฝั่งหนึ่งบ้านโอปาโอมาอยู่ชั้น2ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนอยู่ชั้นล่าง ตรงนี้เช็ดเท้า
Je voetjes afkuisen.
What โอปา
Ja, de voetjes afkuisen, hè.
Voet afkuisen โอป้าบอกว่าให้เช็ดเท้าตรง
Ja.
นี้
Dat is mooi niet doen, want dat is hier allemaal stof
Deze nat verslijten.
ฟิน ฟิน <laughs> ได้ Amai, zo donker hè hier hè?
Dat is altijd.
อ่า
Gangwacht.
นี่นี่
Gangwacht, hè?
นี่ นี่โอป้านะคะ เป็นคนดูแลที่นี่ <laughs> ชั้นแรก ชั้นหนึ่ง
Met interview en zo.
กำลังจะย้ายบ้าน verhuizen Hallo Oma <laughs> นี่ จะมีของที่ต้องย้ายบ้านเยอะเลย อันนี้ห้องครัวเก่านะ
Koffie mag wel, ja. Geef maar een koffie.
ใช่
Jammer. Ik heb goesting voor een koffie.
เข้ามาตรงนี้เป็นสนามหญ้านะคะ
We gaan een koffie drinken eerst.
ว้า
In de cafetaria.
กาแฟกาตาเลียเดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟกันก่อนนะคะที่
Ik heb een bankrekening zeker, hè?
คาเฟ่ข้างล่างนะคะ ข้างล่างก็เป็นสวนผักนะคะข้าวไว้ให้คนแก่ เขาได้ปลูกผักกันเด้อ ช่วงนี้หน้าหนาวก็ไม่มีผักอะไรที่น่าสนใจค่ะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนจะมีสตรอเบอรี่ มีผักเยอะแยะเลยนะคะ คนแก่เขาก็จะปลูกแก้เบื่อกันเนาะ ได้ห้องละ1ล็อกนะคะ แต่ว่าตากับยาย โอ้ย ปู่กับย่าเขาไม่เอา เขาไม่อยากปลูก เขาก็เลยยกให้คนอื่นไปปลูก <laughs> เราก็คอยเก็บกินค่ะ <laughs> Welcome นะคะ ตรงนี้ก็มีคาเฟ่นะคะ ก็เป็นร้านอาหารสำหรับคนแก่ <laughs> นี่ ชื่อ อันนี้ห้องครัว เป็นคาเฟ่ Wat is dat, opa?
Dat is een badge voor de deur boven, want dat is beveiligd.
โอป้าบอกว่าอันนี้ไม่ต้องใช้เป็นกุญแจนะคะ เป็นแบบนี้เลย แล้วก็เปิดประตูได้เลย เออ เท่อะอันนี้ห้องน้ำสำหรับคนแก่นะคะ ที่นี่ นี่ ที่คาเฟ่นะคะ ก็จะมีที่จับ มีเป็นห้องน้ำ แล้วก็ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ่มฉุกเฉินนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็กดตรงนี้ได้เลย บ้านพักคนชราที่นี่นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงว่าคนแก่จะเหงาหรือว่าจะเบื่อเลย เพราะว่าที่นี่นะคะ มีคาเฟ่ มีร้านตัดผม มีทุกอย่างสันทนาการให้สำหรับคนแก่หมดเลยเด้อ ฝรั่งเขาจะไม่คิดว่าการที่เราเอาพ่อกับแม่มาฝากไว้บ้านพักคนชราจะทำให้ท่านเหงา ไม่เลยค่ะ ท่านสนุกท่านชอบ ที่คาเฟ่บางครั้งก็จะมีแบบงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ย มีตลอดค่ะ คนแก่ไม่เหงาเลย จริงๆ
Kijk eens, mogen al een lollies?
Ja, lolly, ja.
Mogen ze lollies?
Ja, wil de lolly.
Nee.
ฟิน
Hier.
อุ้ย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 
Oh. Wat is dat? Dat zijn lollies. Ja. En hier nog een snoepje.
Zeg dank u ook, hè? Dank u.
Alsjeblieft.
Lachen, hè, meneer.
รักขึ้นอก ให้ป๊าป๊าแกให้เหรอ
Maar ik zeg, ik krijg dat niet open.
Nee,
นกเอาไม้ นกเอชะเอาไม้พี่นกโอ้
Amai, nog zeg. Amai. Hij gaat maar binnen.
Hier was aankomen. Van de kinderen.
Hé, zit het 800 kilo?
Ja, veel.
เข้าไปในลิฟต์กัน
Nee,
Twee, hè?
aankomen.
Twee.
เว ชั้นสองชั้นสอง
Op de erop. En niet aan over de zilveren lijn, hè.
โอป้าโอ มาจะพาไปดู ชมบ้านนะคะ
En hier moet je niet aankomen, zeker, hè?
Nee, nee. Met de klik, ik heb geen klik.
Jawel, ik heb wel.
ไป
Dat is maar een lift, hè. Oh. Hey, dat is maar een lift.
Dat het kapot is, hè, dan...
ไป
Is hier geen lift?
โอ้ย
Jawel, dat komt vanzelf.
ดมก่อน
Ah,
อุ้ย
Hier, hè,
เดี๋ยวมันจะ เปิดเองโอ้
Maar niet zeg, lift hangt eraan.
อ้า
Hier is chic, zeg.
เอาไม่ ตรงนี้เป็นที่จับนะคะ
Allee,
เป็นที่จับ
dat is toch mooier dan niets?
บอเบสมานี่โอมาโอมาบอเบสมา <laughs> ตรงนี้นะคะ มีที่จับราวจับตรงนี้หมดเลยนะคะ ทั่วตรงนี้ นี่ ชื่อ วะ
Wat, ballerina?
อ๋อพอตื้อนั่นตื้อนั่นเอมิลี่ตื้อนั่น <laughs> ตื้อ
Ziet.
<laughs> เลน
Kan maar binnen, hier is
ก็มาพี่ เนิ น
Hier geen licht.
hier moet je niet werken.
Amai, is dat ook niet? Ik dat ervoor gedaan? Nee, hè?
Jawel.
ฮะ
Hier geen licht.
เปิดไฟก่อน ชึ ด
Licht weg, jong.
Hé.
เฮ้ย
Oeh, amai, dat trok.
ชึด
Allee, joh. Ja, en dan zie je niks.
บ้านก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่ายังไม่ได้ย้ายบ้านค่ะ สิ้นเดือนนี้โอป้าโอมาก็จะย้ายบ้านนะคะ จากข้างล่างมาข้างบน ตอนนี้ก็ค่อยๆขนมาค่ะ นี่บ้านโล่ง
Nee, klaar.
เสร็จแล้วปี้ปี้เสร็จแล้วเหรอลูก นี่ห้องนอน โอ้
En dat is ook luxe, hè, luxe.
Wat is dat?
วันนี้นะ กระปด
<laughs> Allee, dat
มันพังไปดูห้องน้ำ
Allee, jongens.
นี่ห้องน้ำเทรน ตรงนี้นะคะเป็นที่จับสำหรับคนแก่เด้อ
Nee.
นี่เห็นไหมชื่อที่จับนะ พอตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่จับหมดเลย ชอบมาก นี่สำหรับคนแก่นะคะ ไม่ให้ลื่นล้ม
Ook wel zo.
Ze zijn al ondertussen.
Is dat?
อ่า
Ze zijn al ondertussen, zeg.
ไปดูห้องครัว ห้องครัว นี่ เปิดไฟก่อน บัม นี่ห้องครัวใหม่หมดเลยนะคะเลิศมากสวย ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นนะคะ ตู้เย็น บ้านใหม่ อย่างล้างจานตรงนี้ โอป้าโอมาบอกว่าเช่าอยู่ค่ะเดือนละ
Maar dat is niet veel, hè? 516 euro.
516 ยูโรนะคะ ก็มีที่จอดรถด้วยตรงนี้ก็เป็นสวัสดิการนะคะ
530 euro. Nou, meestal, hè.
ของคนผู้สูงอายุเขาก็ได้ในสิทธิ์ตรงนี้ถ้าไปเช่าที่อื่นจะแพงกว่านี้ค่ะ
Voor een deur. Gemaakt worden, hè. Ik ben ook nog niet buiten geweest.
Hier is al een ding.
และคินเชิ ด
Hier hebben we een vogels gezet.
นี่วิวนะ คะ
De vogels al liggen kakken?
ข้างบน
Ja.
โอ
Er zijn heel een
้
van de vogels.
วิวชื่อข้างล่างแต่ก่อนนะ โอปาโอมาอยู่ ตรงนู้น ฮะ <laughs> เช็ดเช็ด อ๋อ นี่แหละค่ะ ก็บ้านหลังเล็กๆเนาะบ้านปลายชีวิตนะคะ ที่นี่ก็จะดีหน่อย มีเงินเดือนมีสวัสดิการให้ดีอ่ะ อันนี้เป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของ ฮะ ปิ๊ปี้ อันนี้มารีวิวออปิ๊ปี้ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะคะ เปิดไฟนี่ที่จับเหมือนเดิม ไปเอ็มลี่พี่ปิ๊ปี้ดูนไปปิ๊ปี้ ไปไปปิ๊ปี้ดูน
Er zijn twee wc's. Ah, hier is wc.
ไปเอาป๊าป๊า test มาปิ๊ปี้ เอ็มลี่ไปปิ๊ปี้ดูน ก็เป็นอันเสร็จเนาะชมบ้านของคุณปู่คุณย่าเนาะบ้านก็หลังเล็กๆค่ะ ไม่มีอะไรบ้างก็มีแค่คนแก่สองคนอยู่ด้วยกันนะเนาะแป๊บเดียวเสร็จค่ะ
Hey, kijkjes. Moet ik ze vasthouden?
นะ บ๊าย บาย
Zal ik ze vasthouden?
ฮะ วันนี้เราก็ได้ทัวร์บ้านของคุณปู่คุณย่ากันแล้วเนาะเป็นบ้านหลังเล็กๆน่าอยู่น่าอยู่เฉพาะสองคนนะคะ งั้นคลิปวิดีโอนี้เราก็ อะไรที่รักบ๊ายบาย
Bye bye.
See you later.
De volgende keer.
เขาจะเข้าใจไหมโฟนคนตะกี้
Wat er? Drie talen, hè?
See you later.
Thais, Engels en Nederlands.
<laughs> บายบายแล้วเจอ แล้วพบกัน ใหม่
Ja, dat op kan mij, hè.
เออ กลับกันหมดแล้วบ๊ายบาย เราเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย เด็กๆบ๊ายบาย บ๊ายบายฟิน ยิ้มละขึ้นละขึ้นเออ ได้ขนมมาเต็มเลยเนาะ เออ